ครับกลับมา หยิบล้านกันต่อทางช่องAHi Channel กรักเป็นประจำวันอาทิตย์ที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สี่ยาวเป็น <laughs> กำลังนึกอยู่ <laughs> วันที่สี่ครับวันนี้เข้าวันที่สี่เลยนะปีใหม่มาก็สองพันห้าร้อยหกสิบเก้ามาก็วันนี้วันที่สี่แล้วเห็นไหมคนเรานี่วันมันเปลี่ยนไปไวมากนะมันไปไวมากเลยหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วเห็นไหมเดี๋ยวก็หนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์สามสัปดาห์ไปแล้วเดี๋ยวก็ห้าสิบสองสัปดาห์ครบปีพอดีเห็นไหมเพราะฉะนั้นอะไรต่างๆที่เราจะเริ่มต้นเนี่ยผมว่ามาเริ่มต้นช่วงนี้แหละเป็นสิ่งที่ดีงามที่สุดนะเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับวันนี้วันนี้วันนี้ท่านใดที่ต้องการจะเรียนฮีโร่ชังเนี่ยนะก็ถือว่าเป็นวันที่สบายสบายแล้วล่ะวันนี้ท่านฉลองปีใหม่มาครบรอบมาเนี่ยวันที่สี่แล้ววันที่สี่เนี่ยเป็นอะไรก็แล้วแต่ถ้าจะเราจะให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเขาลงท้ายด้วยสี่ใช่ไหมอ่าลงท้ายด้วยสี่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นวันที่สี่วันนี้ก็เริ่มต้นแห่งความร่ำรวยของท่านได้เลยเป็นไงเมื่อวานใช่ไหมอ่าสี่กับเก้าทำอะไรได้ตังก็ได้แน่นอนชัดเจนมากและท่านจะมีวิชาอีกอันหนึ่งฮีโร่ชังเมื่อวานสามตัวแตกและถ้ามีวิชาอีกอันหนึ่งตัวเมิดแล้วก็นามใช่ไหม แล้วก็เมิดวันนามแล้วก็ตัวอ่าอ่าอ่าทำให้เราได้ตังอ่า เค เอ็น ใช่ไหมวานนี้สามตัวแตกเลยเห็นไหม แต่มันชัดเจนมากในเรื่องของวิชาเนี่ยเพราะฉะนั้นขอให้มีความรู้อย่างเดียวเถอะแล้วก็นำพาท่านไปสู่ความสำเร็จอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นท่านอยากจะหยิบเงินแสนเงินล้านในปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าก็รีบเลยวันนี้วันที่สี่นี่ถือเป็นวันเริ่มต้นที่ดีงามที่สุดวันนี้เรียนฮีโร่ชังนะตอนค่ำๆนะเรียนฮีโร่ชังตอนค่ำๆนะก็ศูนย์ หก สี่ สอง หก แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ได้ไลน์ก็บ้านหมอดูหนึ่งเก้าแปดนี่คือช่อง AHi Channel GoodLuck นะเป็นช่องที่ผมนำสาระทางด้านโหราศาสตร์ตำรับพิชัยสงครามสู้จะตรงกระโชกเป็นจรงกระทัดมาพูดคุยกับคุณฟังเป็นประจำมาแนะนำตั้งโดยถูกดูดวงให้เป็นไม่ใช่รถเสล็จส่องดาวให้เห็นเป็นสถิติกันเลยชัดๆจัดไป <laughs> ว่าตามนั้นอ้าวมานะลักษณะตรงนี้นะก็ถือว่าไปตามนั้นแหละครับวันนี้วันอาทิตย์ก็ถือว่าเป็นวันสบายๆนะเป็นวันเข้าวันที่สี่ของปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าแล้ว เมื่อปีคริสตศักราชสองพันยี่สิบหกแล้วนะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นวันที่เราจะต้องอ่าเรานอกจากเราไปฉลองกันมาเราไปไหว้พระกันมาอะไรแล้วแต่เราก็มาอ่าเริ่มต้นในสิ่งที่ดีๆให้กับชีวิตของเราบ้างบางทีเราคิดถึงแต่คนอื่นนะปีใหม่นี้ผมว่าเราควรคิดถึงตัวเราเองก่อนเราจะทำยังไงให้เรามีความรู้จะทำยังไงให้เราร่ำรวยเราทำให้เราสบายเนี่ยเราต้องคิดถึงตัวเราเองก่อนเป็นหลักแหละตามหลักเลยพระพุทธเจ้าบอกว่าถ้าเราจะ ทำอะไรก็แล้วแต่ต้องนึกถึงตัวเราเองไว้ก่อนนะอันนี้อันนี้ไม่ได้ว่าเราจะเห็นแก่ตัวนะแต่ว่านึกถึงตัวเราเองก่อนเมื่อตัวเราเองสบายเมื่อตัวเรามีความสุขเมื่อตัวเรา อ่าเรียบร้อยดีทุกอย่างมันก็จะเรียบร้อยตามเรามานั่นแหละนะเพราะเราเป็นคนดีเราเป็นคนที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่คนอยู่แล้วเพราะนั้นถ้าเราดีเมื่อไหร่ปุ๊บทุกอย่างอยู่ที่รอบๆข้างเราจะดีตามเรามาหมดนะเพราะนั้นคือหลักการง่ายๆอยู่แล้วคิดถึงตัวเราเองก่อนเป็นที่ตั้งนะตามหลักเลยนะอัตตาอัตตาหิตโนนาโถอัตตาหิตนที่ฝึกตนดีแล้วย่อมนำความสำเร็จมาให้ไงตนที่ฝึกตนดีแล้วย่อมนำความสำเร็จมาให้ตัวเราเองนี่แหละเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะเอาก็มองตัวเราเองให้มากมองตัวเองให้ลึกมองตัวเองให้ถึงแล้วท่านจะพบความสำเร็จอย่างแน่นอนขอทุกท่านมีความสุขสดใสยิ้มรับทรัพย์รับเงินล้านตลอดปีสองพันห้าร้อย หกสิบเก้า นะครับ <laughs> อ้าวก็ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนช่องรายการขอบคุณทุกท่านที่ ยังเหนียวแน่นที่คอยติดตามอยู่ตลอดระยะเวลาเมื่อวานนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนมานะครับก็ว่าไปตามนั้นแหละอ้าววันนี้ท่านจะเอายังไงก็ว่ามาครีมน้ำมันม้าบายูหน้าเด้งดึงสบู่สูตรพิเศษหน้าใสปิ้งปังจะเอากี่โหลก็สั่งมาเลยนะปีใหม่นี้ขอให้ได้ออเดอร์หน่อยนะครับศูนย์ หก สี่ สอง หก แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ให้ไลน์ก็บ้านหมอดูหนึ่งเก้าแปดจัดไปตามนั้นว่ามาตามนี้นะวันอาทิตย์เป็นวันที่สบายๆนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากเราก็ดำเนินการไปตามนี่แหละคัมภีร์รวยของเรานี่แหละโหราศาสตร์แห่งความร่ำรวยถ้าท่านมีความรู้ก็สบายใจได้ถ้าท่านอยากได้มีความรู้ก็สามารถสมัครเรียนได้นะผมเปิดสอนอยู่แล้วนะศูนย์ หก สี่ สอง หก แปด แปด หนึ่ง ศูนย์เรียนให้ครบสูตรหลักสูตรชุดวิชาใหญ่เลยก็ได้เนี่ยเรียนให้ครบเลยครับเนี่ยในในในเรื่องของวิชาความรู้เนี่ยเรียนให้ครบเรียนให้ครบเลยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีงามที่สุดนะก็เรียกเรียนให้ครบเลยครับเรียนให้จบเลยนะที่จริงแล้วมันก็คือสี่ชุดคัมภีร์รวยนั่นแหละผมมาทำไว้เป็นสามหลักสูตรแปดชุดวิชานี่คือณจุดเริ่มต้นไงณจุดเริ่มต้นที่เราเรียนโหราศาสตร์ในความร่ำรวยคือสามหลักสูตรแปดชุดวิชาแต่ตอนนี้มาเป็นสี่ชุดวิชารวยนี่ถือว่าสุดยอดมากไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรไหนก็แล้วแต่ท่านสามารถเรียนรู้ได้ในหนังสือท่านก็สามารถเรียนรู้ได้ทุกหน้าทุกอะไรมีคุณค่าทั้งหมดเลยนะท่านก็สามารถเรียนได้ร้อยหนึ่งนี่ทำงานดีตลอดมาเป็นตำมาเป็นลำดับและร้อยหนึ่งนี่ทำงานดีตลอดทุกวันนะหน้าร้อยหนึ่งนี่ทำงานดีตลอดเลยหน้าอื่นก็ทำงานดีนะแต่ว่าท่านต้องว่าหน้าอื่นอาจจะต้องศึกษาเรียนรู้หน่อยแค่นั้นเองแต่หน้าร้อยหนึ่งนี่เป็นมาตรฐานที่ว่าท่านไม่ต้องอะไรมากขอให้รู้อย่างเดียวใส่อย่างเดียวมาได้ตังค์แน่นอนชัดเจนมากร้อยหนึ่งในหนังสือนะศูนย์ หก สี่ สอง แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ใดที่ไม่มีหนังสือก็สั่งไปส่วนท่านใดที่สั่งแล้วก็เดี๋ยวทยอยส่งให้นะครับ จัดไปตามนั้นแล้วกันหนังสือได้เป็นความรู้ครับท่านไม่ต้องไปกังวลว่าตรงนี้นะแต่ท่านที่สั่งหนังสือมาปุ๊บท่านจะได้อ่าท่านจะได้ใบเขียวของรัฐบาลอยู่แล้วใบเขียวรัฐบาลคราวที่แล้วก็ถือว่าสุดยอดนะแต่ผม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 ก็ mark ให้อยู่นะเก้าหนึ่งหนึ่งหกอ่ะนะก็เก้าหนึ่งหนึ่งหกอ่ะก็ mark ให้อยู่ mark ให้อยู่ถือว่าสำคัญนิดหน่อยแต่ว่าท่านใดที่มีความรู้ก็สามารถที่จะอ่าส่องได้แบบชัดเจนมากไงเพราะนั้นใบเขียวเป็นใบลายแทงขุมมหาสมบัติไงนะท่านที่รู้ว่าข้างกำแพงอ่าบนกำแพงหลังกำแพงหลังพิงกำแพงอยู่ตรงไหน <laughs> ในเรื่องของ ในเรื่องของใบเขียวนี่ถือว่าสุดยอดมากนะส่วนคัมภีร์รวยท่านก็สามารถสั่งได้อยู่นะศูนย์หกสี่สองหกแปดแปดหนึ่งศูนย์อะไรก็บ้านหมอดูหนึ่งเก้าแปดอ่ะวันนี้ขอขายได้สักห้าเล่มหน่อยแล้วกันนะเอาสักห้าเล่มห้าเล่มนะท่านก็สั่งไปนะศูนย์หกสี่สองหกแปดแปดหนึ่งศูนย์จะได้เป็นกำลังใจนิดหนึ่งขอห้าเล่มครับวันนี้นะห้าเล่มห้าเล่มนะผมให้ผมให้สิทธิพิเศษท่านห้าเล่มนะวันนี้นะให้สิทธิพิเศษเลยใครยังไม่มีหนังสือให้สิทธิพิเศษห้าเล่มนะห้าเล่มเท่านั้นนะห้าเล่มนี่เยอะนะห้าเล่มนี่เยอะนะเพราะฉะนั้นท่านใดอยากได้ก็สั่งไปศูนย์หกสี่สองหกแปดแปดหนึ่งศูนย์อะไรก็บ้านหมอดูหนึ่งเก้าแปดครับจัดไปตามนั้นว่ามาตามนี้อ่ะกลับมาดูวันนี้เราแบบสบายๆนะวันอาทิตย์ไม่ต้องคิดอะไรมากนะเห็นอะไรใส่เลย <laughs> วันนี้ต้องไม่ต้องคิดอะไรบ้างครับเห็นอะไรใส่เลยจัดไปตามนี้แล้วกันเนาะ ว่ามาตามนี้แล้วกันก็คือถือว่าตามหลักนี้เลยตามหลักโหราศาสตร์นี่แหละครับไม่มีอะไรนะเราก็ผูกดวงขึ้นมานะเราก็ผูกดวงขึ้นมาเห็นอะไรที่ไหลผมบ่าผมก็ใส่ไปเลยนะครับตามนั้นแหละครับเห็นแวบๆมาแต่ว่าเราถ้าเรามองดูอย่างนี้หลายๆอย่างนะหลายๆส่วนที่ผมเน้นย้ำให้ท่านรับรู้อยู่เสมอเนี่ยก็คือในเรื่องของตัว ดี อาร์ ที เอ็น จี เอฟ และ Designer เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่ท่านต้องหาและ แอล ดี นี่ถือว่าเป็นหลักอยู่แล้วครับ แอล ดี เนี่ยเป็นเรื่องของวิชาอยู่แล้วใช่ไหมที่ท่านเรียนรู้มา แอล ดี หายังไงไปยังไง นับสองคูณกันหารแปดเอาเศษเนี่ยท่านรู้อยู่แล้วนะท่านรู้อยู่แล้ว อันนี้ถือว่า L แอล ดี นี่ผมว่าเป็นวิชาที่สุดยอดมาก แอล ดี ในที่นี้ผมจะเขียนว่า จี เอ็น เอส นะก็คือเป็นวิชาที่สุดยอดมากนะอ่าวันนี้ก็เราได้อยู่ที่ ศูนย์ หนึ่ง ห้า อันนี้คือรอบ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีอาจจะแตกต่างกันไปบ้างตัว แอล ดี นะหรืออาจจะเหมือนกันหรือแตกต่างกันก็ขึ้นอยู่กับห่วงช่วงเวลาไงอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก แอล ดี นี่นะแล้วก็ไปยิงกับยามิไทม์ยามิไทม์ก็เจ็ดสองสามใช่ไหมในช่วง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที สิบเจ็ดนาฬิกาก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะยามิไทม์เนี่ยท่านต้องเรียนรู้ในหนังสือมีหมดแหละที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยนะในหนังสือมีหมดสิบสองเบสนี่ก็ถือว่าสุดยอดอยู่แล้วเก้าหกสองสามอันนี้เราก็เจอเจ็ดสองสามมันก็เจอสองสามก็ได้ต่อสามสามไปหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ศูนย์สองสาม ห้าสองสามก็จัดไปตามนั้นเพราะเอาตัว L แอล ดี มายิงอ่ะหรือถ้าจะ แอล ดี มาศูนย์ หนึ่ง ห้าท่านเจออะไรเจอหนึ่งแต่เพราะหนึ่งนี่หกกับหนึ่งทำอะไรได้ตังค์นะเจอหนึ่งท่านก็ไปยิงกับยังไม่ทางก็ได้หนึ่งเจ็ดหนึ่งสองหนึ่งสามอย่างนี้ก็จัดไปรู้ก่อนได้ก่อนรู้เช้าแล้วเช้าอ่ารู้บ่ายได้บ่ายนะรู้เย็นก็อาจจะหมดแรง <laughs> รู้เช้าไว้ก่อนดีกว่านะก็รู้เช้าทำไงก็เรียนรู้ไงครับ นะถ้ารู้เย็นก็ต้องรอผมนี่แหละมาลักษณะอย่างนี้นะรู้เย็นก็ต้องรอผมก็จัดไปตามนี้นะอันนี้สำคัญนะยังไม่ทำนี่สำคัญมากเจ็ดสองสามเนี่ยอันนี้สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะอ่ายังไม่ทำอ่ายังไม่ทำนี่ยังไม่ทำนี่ก็จะแบ่งช่วงเป็นเวลาสามสิบนาทีสามสิบนาทีนะจะแตกต่างกันนะแต่ว่าช่วงนี้เราจะได้หกโมงสามสิบนาทีเราจะได้อยู่ที่เจ็ดสองสาม หกโมงก็หกโมงหกโมงถึงหกโมงสามสิบ หกโมงสามสิบถึงทุ่มก็ต่างกันนะทุ่มถึงทุ่มครึ่งก็ต่างกันนะยังไม่ทำเป็นต่างกันนะครับนั้นท่านอยู่ในหนังสือครับท่านดูในหนังสือท่านจะรู้เลยแต่ว่าตอนนี้หกโมงสามสิบนาทีเราได้เจ็ดสองสามแน่นอนชัดเจนมากเจ็ดสองสามเนี่ยท่านยืนตรงนี้เจอสองนะ ไอ เอส มันเจอสองกับหกนะก็เจอสองครับเจอสองอ้าววันนี้ก็ง่ายท่านมาดูวิเคราะห์เจาะชะตาระบบนี้ไม่มีอะไรหกห้าหกหนึ่ง หนึ่งสองหกสามเอ้าถ้าตามนี้นะเราเจอเราเจอหกใช่ไหมอ้าวเราเจอหกครับเนี่ยเออที่จริงแล้วมันเจอหกนะ ถ้าหกเอ่อถ้าถ้าหกมาก็เอ่อถ้าหกมาหกอะไรครับเนี่ย เออถ้าหกมาหกอะไรก็ได้นะถ้าหกมาหกอะไรก็ได้นะหกหกห้าหกสองหกสามหกอะไรได้หมดเลยถ้าหกมานะอ่าถ้าหกไม่มาก็สองอ่ะสองหนึ่งถ้าหกไม่มาก็สองหนึ่งนะถ้าหกไม่มาก็สองหนึ่งหกมาหกอะไรก็ได้นะครับเนี่ยง่ายนะวันนี้นะหรือท่านเอาหกมาเนี่ยท่านดูอันนี้ก็ได้เจอหกสามหกห้าใช่ไหมหกหนึ่งด้วยหกสามหกห้าถ้าเจออย่างนี้นะหกสามหกห้าเนี่ยอ่าแต่ ดี อาร์ ที ไงแต่ว่า ดี อาร์ ที เนี่ย หกหกอ่าหกนี่มันทั้งวันนะแต่ท่านไปดูตรงไหนแต่ว่านี่สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเราเจอหนึ่งสามห้าไงสิบเจ็ดนาฬิกาเราอาจจะเจออะไรก็ได้นะสิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเจออะไรก็ได้สองทุ่มเจออะไรก็ได้ทุ่มครึ่งเจออะไรแล้วแต่ไงแล้วแต่แต่ว่ารอบนี้ผมว่าน่าสิบหกนาฬิกาสิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีสิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึงสองทุ่มครึ่งเนี่ยผมว่าน่าจะเจอหนึ่งสามห้าอยู่นะหนึ่งสามห้าก็จะจัดไปตามนี้ถ้ามาก็คืออ่าหกห้าหกสามแค่นั้นเองหกห้าหกสามนะถ้าหกไม่มาก็สองนะอ่าถ้าหกไม่มาก็สองสองหนึ่งอ่ะถ้าหกไม่มาก็สองหนึ่งก็จัดไปตามนั้นว่ามาตามนี้ได้เลยนะครับเนี่ยได้เลยแล้วก็ดูดีไซเนอร์ด้วยดูดีไซเนอร์ก็ศูนย์เก้าหนึ่งสี่ ศูนย์เก้าหนึ่งสี่ก็ไปพ้องกับหนึ่งอ่ะก็สองหนึ่งนะครับถ้าหกไม่มาก็สองหนึ่งหรือหกหนึ่งมาก็ได้นะตัวในนบก็สี่หนึ่งห้าอ้าวก็สี่หนึ่งห้าก็เจอหนึ่งก็สองหนึ่ง อย่างสี่หนึ่งห้าก็เจอหนึ่งหรือว่าถ้าหนึ่งไม่มาก็หกห้าหกสี่อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันเอาหกไปยิงกับตัวในโน้มไงถูกไหมครับ ดี เจ อาร์ เราเก้ากับเจ็ดอยู่แล้วใช่ไหมทั้งเอาเจ็ดมาวางใส่เข้าไปถ้าก็ได้สามตัวแล้วไม่มีอะไรหรอกครับง่ายๆนะวิธีการเราแบบนี้นะวิธีการแบบนี้แหละถ้าถ้าเข้าใจในตารางที่ผมวางไว้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นสามสิบห้าภูมิตาทิพย์สองดาวทักษะมหาพูดแล้วก็ในเรื่องของไตรภาคีตรีจักรนะในเรื่องของสี่คัมภีร์รวยก็ในเรื่องของสิบสองเบสใช่ไหมมันจะสี่คัมภีร์รวยไงสี่ชุดคัมภีร์รวยเพราะฉะนั้นถ้าได้เรียนรู้ปุ๊บก็สามารถจับเป๊ะๆสิบสองเบสผมวางให้ทุกวันอยู่แล้วเนี่ยหกเก้าสองสามเนี่ยวันนี้หกเก้าสองสามถ้าก็จัดไปที่หกเก้าสองสามถ้าไปเข้าหกเก้าสองสามถ้าจะจัดยังไงก็ไปดูรหัสศูนย์ศูนย์เจ็ดนะรหัสศูนย์ศูนย์เจ็ดมีอะไรบ้างอยู่ในนี้จะเหลือแค่อะไรเนี่ยหนึ่งสองเหลือแค่สามเองใช่ไหมเหลือแค่สามชุดเต็มๆสามชุดเต็มๆนั่นมาดูสองกับหกอ่าก็ยึดสองกับหกก็ได้เหมือนกันอย่างนี้เป็นต้นหรือว่าท่านไปยึดตัว merge one merge one มีอะไรก็เจอสามตัวเดียวก็จัดสามตัวเดียวก็ได้สามอะไรล่ะครับไปเข้ารหัสศูนย์ศูนย์เจ็ดก็มีแค่ ถ้าสามนี่จะมีอยู่แค่สอง สองชุดแค่นั้นเองนะอย่างเงี้ยคือความรู้ทั้งหลายทั้งปวงที่ผมถ่ายทอดให้ท่านไปนั่นแหละครับน้องจะได้รับรู้ตรงนี้ไงแต่บอกว่าที่อาจารย์พูดมาทั้งหมดไม่เข้าใจเลยเพราะท่านยังไม่ได้เรียนไงใช่ไหมท่านก็ไม่เข้าใจแต่ถ้าท่านเรียนแล้วท่านจะเข้าใจฟังผมแล้วเข้าใจผมว่าอยากให้ท่านเรียนแล้วมาติดตามเราอยู่ในชุมชนเราต้องมีความรู้นะอยู่ในชุมชนเรานี่แหละอยู่ในบ้าน AHi Channel นี่แหละท่านก็ต้องมีความรู้ที่ผมจะพูดไปด้วยไงบางทีท่านจะให้ผมสอนบางทีก็สอนไปบ้างอะไรไปบ้างก็แล้วแต่จังหวะนะแล้วแต่จังหวะแต่ถ้าถ้าเกิดสมัครเรียนรู้ไปแล้วท่านมาฟังผมก็ง่ายขึ้นไงและทางฝั่งได้ตังจริงๆครับได้ตังจริงๆยอมรับโหราศาสตร์แห่งความร่ำรวยเนี่ยตำรับพิชัยสงครามสู่จรงโชควิจรงกธาตุโดยเฉพาะตัว ซี โอ นี่ถือว่าสุดยอดมากไม่ว่าจะใช้กับลาวใช้กับไทยใช้กับที่ไหนแล้วแต่ตัว ซี โอ นี่โอ้โหเป็นอะไรที่สุดยอดบวกกับ เค โอ เอ็น นะวิธีท่านเรียนรู้ไปแล้วนะท่านที่เรียนรู้ไปแล้วนะท่านลองเอา ซี โอ ไปยิงกับ เค โอ เอ็น ดูใช่ไหม อ่าเพราะว่าแล้วก็อ่าส่วนตัว เค เอ็น อาร์ เอส ดี เอ็ม วาย พวกนี้มันเป็นทั้งวันเลยครับใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดท่านจะเจาะเวลาท่านก็ดูตัว Yami Time ใช่ไหมอ่าดู ซี โอ Yami Time ซี โอ นี่ตามรอบตามจังหวะเขาและยามิตัว Yami Time นี่ช่วงเวลาสามสิบนาทีใช่ไหมแต่ตัว ซี โอ มันช่วงชั่วโมงครึ่งแต่ว่าตัว Yami Time ก็อ่าครึ่งครึ่งชั่วโมงแล้วก็ตัวแต่ว่าตัว แอล ดี นี่มันมันมันทุกสองชั่วโมงเลยตามจังหวะเวลาก็เลยเนี่ยท่านเอาตรงนี้มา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 ดูรวมกันถ้าเจอตัวไหนอะไรตัวไหนต่างๆท่านก็คัดจับได้ได้ตังค์จริงๆทุกรอบทุกจังหวะถ้าท่านมีความรู้ตรงนี้เพราะฉะนั้นเรียนรู้ตรงนี้นะวันนี้เข้าไปเรียนรู้ผมตรงนี้เข้าไปเรียนตรงนี้ผมจะบอกอ่าผมจะผมจะแนะนำตรงนี้ให้ด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็จะสอน ซี โอ ให้ท่านด้วยนะอ่าไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตัว ซี โอ อาจจะสอนในเรื่องของตัวเขาเรียกว่าตัวอะไรฮีโร่ชังให้ท่านด้วยนะฮีโร่ชังนี่ถ้าท่านถ้าท่านรู้ตัวรหัสปุ๊บท่านจะอ๋ออ๋ออ๋อทันทีนะฮีโร่ชังนี่นะเพราะนั้นวันนี้นะผมจะสอนหลายครั้งแล้วยังไม่ได้สอนครูก็ยังไม่ให้ปีใหม่แล้วเพราะว่าวันนี้วันที่สี่นี่เหมาะที่สุดแล้วเพราะฉะนั้นท่านก็สามารถสมัครเข้าไปเรียนได้ศูนย์ หก สี่ สอง หก แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ไลน์ก็บ้านหมอดูหนึ่งเก้าแปดนะแจ้งความประสงค์ไปนะครับก็จัดไปตามนั้นว่ามาตามนี้แล้วกันก็ตามนี้นะครับถ้าสองมาก็สองหนึ่งนะถ้าถ้าหกไม่มาหมายถึงว่าถ้าหกไม่มาก็หนึ่งสองนะครับถ้าหกมาถ้าก็จัดไปตามนี้ตามนี้แล้วกันก็หกห้าหกหนึ่งหกสามเนี่ยสามหกห้าแล้วก็สี่ศูนย์หกเนี่ยก็จัดไปสี่ศูนย์หกแล้วสี่หนึ่งหกสี่หกห้าอะไรก็แล้วแต่ได้หมดนะครับได้หมดนะอันนี้ผมวางศูนย์หกไว้แกนแจไว้นิดหน่อยแต่จริงๆก็ถ้าสี่หนึ่งหกก็ได้แล้วแต่ถ้าหกมาเอาหกไปยิงอะไรก็ได้หกหนึ่งหกศูนย์หกห้านี่ได้หมดไงเพราะว่าไปยิงอ่ะนั่นแหละหรือจะหกเจ็ดหกสองหกสามนี่ก็ได้หมดนะก็หกเจ็ดหกสามอ่าหกศูนย์หกหนึ่งหกห้าเงี้ยก็ได้หรือว่าหกห้าหกศูนย์หกเจ็ดหกสามนี่ก็ได้ไปยิงกับยามิไทม์และ แอล ดี หรือท่านยิงกับยามิไทม์และท่านเอา แอล ดี มาจ่ายก็ได้ท่านก็จะได้สามตัวได้เช่นเดียวกันนะส่วนใบเขียวท่านใดที่ต้องการก็แจ้งความประสงค์ไปนะศูนย์ หก สี่ สอง หก แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ก็ว่ากันไปตามนั้นจังหวะมาตามนี้แล้วกันเนาะก็ให้ท่านได้รับรู้ตามนี้ส่วนในเรื่องอื่นตัวรีเลทตัวอะไรต่างๆนานานะวันเสาร์อาทิตย์ผมขอ เอาประมาณนี้แล้วกันนะจะได้ง่ายขึ้นส่วนวันธรรมดาก็จะเอามาให้ดูเช่นเดียวกันนะครับอ้าวทุกอย่างครับมันขึ้นอยู่ที่ จิตใจเราเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะใจดีเป็นพลังที่ดีงามใจสวยเป็นพลังที่ เพิ่มพูนความสำเร็จอย่างเงี้ยใจดีใจสวยก็จะทำให้เราประสบความสำเร็จรุ่งเรืองมั่งคั่งประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนครับอยู่ที่ใจครับเชื่อมั่นศรัทธามุ่งมั่นศึกษาให้ถ่องแท้แล้วก็ให้เข้าใจในเรื่องของชุดวิชาท่านก็หาเงินได้จากดวงดาวแน่นอนถ้าท่านศึกษาดีแล้วดวงดาวทั้งหลายทั้งปวงนั่นแหละครับจะหาตังค์ให้ท่านเองโดยอัตโนมัติ automatic แน่นอนขอให้ท่านศึกษาเขาอย่างแท้จริงเถอะนะก็ศึกษาได้นะศูนย์ หก สี่ สอง หก แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ อะไรก็บ้านหมอดูหนึ่งเก้าแปดวันนี้ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขครับอย่าลืมนะวันนี้เข้าไปเรียนฮีโร่ชังแล้วก็ตัวอื่นด้วยที่ผมจะแนะนำให้ท่านที่ผมว่ามานั่นแหละนะครับศูนย์ หก สี่ สอง หก แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ อะไรก็บ้านหมอดูหนึ่งเก้าแปดวันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขสดใสยิ้มรับทรัพย์รับเงินล้านกันทุกคนโชคดีครับ